เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายไล่ดีต้อนรับเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบ นะครับมิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมีสินค้านะครับผมมานำเสนอนะครับ เป็นกล้องของแบรนด์ T-EAGLE นะครับผมกล้องติดปืนนะครับผมตอนนี้สินค้าเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ที่สั่งจองไว้นะครับผม ก็จะเป็นรุ่นนะครับผม อันนี้นะครับ เอ็ม อาร์ นะครับ หกขีดยี่สิบสี่คูณห้าสิบ นะครับ เอส เอฟ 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 พี นะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมตัวนี้ความพิเศษของเขานะครับจะกันน้ำได้นะครับเส้นเล็งจะเป็นแบบเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับเพื่อนๆพี่นะครับโอเคนะครับ นี่นะครับเบื้องต้นนะครับของกล้องก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับผม งานเนียนกริบมากเลยนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับนี่นะครับ สวยงามมากนะครับผม โอเคนะครับผม ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสเปคของกล้องตัวนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมเพื่อนๆพี่ที่สั่งจองไว้นะครับหรือมัดจำไว้นะครับตอนนี้สินค้าเข้ามาแล้วนะครับมีพร้อมส่งนะครับผมแต่มีค่อนข้างจำกัดนะครับเพราะว่ามันผลิตไม่ทันนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับผมพัสดุอุปกรณ์นะครับผมด้านในนะครับจะคัดเป็นพิเศษหน่อยนะครับพัสดุอุปกรณ์จะขาดนะครับผมก็ตอนนี้มีค่อนข้างจำกัดนะครับใครที่สนใจนะครับหรือ อ่าจองไว้นะครับจองปากเปล่าไว้นะครับผมรีบทักรีบโอนมาเลยนะครับเพราะว่าสินค้ามีจำกัดนะครับผมผมบอกได้แค่นี้นะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบปรับนอกนะครับ set zero ได้นะครับนี่นะครับวิธีการปรับก็ดึงขึ้นนะครับปรับได้เลยนะครับ นี่นะครับขออนุญาตโฟกัสนะครับ อ่านี่นะครับผม จะมีสเกลบอกตรงนี้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับนี่นะครับ คือเป็นแบบมาตรฐานสากลมากนะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับ อ่ะโอเคนะครับผมตัวนี้ set zero ได้นะครับโดยใช้ ไขควงแบนนะครับผมขันออกนะครับหรือเหรียญก็ได้นะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นรอยนะครับแนะนำให้ใช้นะครับพลาสติกนะครับ เพื่อขันออกนะครับปรับ set zero นะครับเพื่อนๆพี่นะครับผมโอเคนะครับเหมือนกันนะครับทั้งบนล่างนะครับและซ้ายขวานะครับผมโอเคนะครับ ด้านข้างนะครับจะเป็นแบบปรับหลานะครับตัวนี้จะเป็นแบบปรับหลาด้านข้างนะครับเพื่อนๆพี่นะครับนี่นะครับ โอเคนะครับผม ตัวนี้นะครับอัดแก๊สมาแล้วนะครับผมอัดแก๊สไล่อากาศมาแล้วนะครับด้านในนะครับผมกันน้ำแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตัวนี้กันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะโอเคนะครับระยะซูมนะครับจะอยู่ที่หกนะครับถึงยี่สิบสี่เท่าของสายตานะครับระยะการมองเห็นก็จะอยู่ที่นะครับผม สิบเมตรนะครับถึง สองร้อยเมตรกันเลยทีเดียวครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมด้านหลังปรับสายตาได้นะครับท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับสามารถปรับสายตาได้นะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ด้านหน้าจะมีแหวนนะครับผมแหวนรองนะครับ นี่นะครับ มันเขาเรียกว่าแหวนกันบาดนะครับเพื่อนพี่นะครับผมนี่นะครับ ก็ มีท่อลดแสงนะครับแถมให้นะครับใส่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ใส่ท่อบังแสงแล้วก็ใส่แหวนเข้าไปอีกทีนึงนะครับนี่นะครับหมุนเข้าเลยนะครับหาล็อกดีๆก่อนนะครับผม นี่นะครับ ใจเย็นๆนะครับค่อยๆเอาเข้าไปนะครับนี่นะครับ นี่นะครับพอได้ล็อกแล้วมันจะหมุนง่ายนะครับนี่นะครับ อย่าไปฝืนมันนะครับค่อยๆนะครับผมโอเคนะครับใส่แล้วก็จะหล่อมาอีกแบบนึงนะครับจะยาวขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเส้นเล็งกันบ้างนะครับว่าสินค้าตัวนี้เส้นเล็งเป็นแบบไหนนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบเส้นเล็งแบบ เอฟ เอฟ พี นะครับขยายตามนะครับผมนี่นะครับ เส้นเล็งจะเป็นลักษณะดังภาพเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่ะนี่นะครับเส้นเล็งจะขยายตามซูมแบบนี้นะครับตัวนี้เส้นเล็งจะแกะในกระจกนะครับผมจะฝังในกระจกนะครับนี่นะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับผมทนแรง recoil ลูกซองได้เลยนะครับผมสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ นี่นะครับขยายตามแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับจะมีเลขบอกนะครับนี่นะครับอ่ะโอเคนะครับ เผื่อกระสุนตกไกลตกใกล้ได้นะครับสวยงามมากนะครับนี่นะครับ เลนส์ของ T-EAGLE ก็ชัดเจ๋วใสเจ๋วอยู่แล้วนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของแถมกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผม นี่นะครับก็จะมีฝากระดกนะครับแบบ pop-up นะครับแถมให้หัวท้ายนะครับผม ผ้าเช็ดเลนส์ผืนใหญ่ๆของแบรนด์ T-EAGLE อีกหนึ่งผืนนะครับเอกสารคู่มือการใช้งานนะครับอีกหนึ่งเล่มนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมีนะครับ ขาจับรางนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นแบบสิบเอ็ดมิลทรงสูงนะครับผมท่านไหนที่ใช้แบบยี่สิบมิลก็สามารถบอกทางร้านได้นะครับทางร้านมีให้บริการนะครับแถมให้ฟรีๆเลยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับประแจ L นะครับไว้ขันขาจับรางนะครับแถมให้อีกหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ หรือท่านไหนนะครับอยากได้แบบมองลอดศูนย์เปิดนะครับสิบเอ็ดมิลมองลอดศูนย์เปิดนะครับทางร้านก็มีให้บริการนะครับผมเลือกได้หนึ่งแบบนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมสินค้ามีพร้อมส่งนะครับสินค้าเป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานใดๆนะครับผม สินค้ามีรับประกันสามสิบวันนะครับหากเสียภายในสามสิบวันทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผมสนใจก็ติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับ ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผมวันนี้ก็ขอจบรีวิวเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ